ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ การนิเทศติดตามการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวคิดไฮสโคป โรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายโนนสะอาดโคกกลาง โรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 ตั้งอยู่เลขที่ 1 หมู่ที่ 10 ตำบลโคกกลาง อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานี บุคลากรของสถานศึกษา ผู้บริหาร 1 คน ข้าราชการครู 11 คน พนักงานราชการ 2 คน อัตราจ้าง 1 คน เจ้าหน้าที่อื่นๆ 2 คน รวมทั้งหมด 17 คน จำนวนนักเรียนระดับปฐมวัย 2 ห้องเรียน 18 คน ระดับประถม 6 ห้องเรียน 83 คน ระดับมัธยม 3 ห้องเรียน 54 คน รวมทั้งหมด 155 คน โครงสร้างการบริหารงานระดับปฐมวัย นางพัชรินทร์ ไกรสิทธิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน นางจีระนันท์ มั่นกลาง หัวหน้ากลุ่มสาระปฐมวัยและครูประจำชั้นอนุบาล 2 นางอริสา อินทวงศ์ ครูประจำชั้นอนุบาล 3 นักเรียนระดับชั้นปฐมวัย อนุบาล 2 จำนวน 8 คน อนุบาล 3 จำนวน 10 คน การจัดบรรยากาศในห้องเรียนระดับชั้นอนุบาลและมุมประสบการณ์ต่างๆ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจีระนันท์ มั่นกลาง คุณครูประจำชั้นอนุบาล 2 โรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่ บรรยากาศในห้องเรียนของระดับชั้นอนุบาล 2 กันค่ะ ขอเชิญรับชมเลยค่ะ
จัดบรรยากาศในชั้นเรียนระดับชั้นอนุบาล 2 มีการจัดมุมประสบการณ์ต่างๆ ที่เหมาะสมต่อการเรียนรู้ของเด็ก ห้องเรียนมีแสงสว่างเพียงพอ มีพื้นที่และอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับเด็ก ภายในห้องถูกตกแต่งด้วยข้อมูลความรู้ ผลงานเด็ก และมุมประสบการณ์ต่างๆ ที่ปรับเปลี่ยนอยู่เสมอ มีการจัดบรรยากาศในห้องเรียนมีชีวิตอบอุ่นและผ่อนคลายค่ะ มุมการจัดประสบการณ์มี 6 มุม มุมที่ 1 มุมศิลปะ เป็นมุมที่พัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กเด็ก สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดได้แก่ สีเทียน สีน้ำ ดินน้ำมัน แผ่นรองปั้น ลูกปัดไว้ให้เด็กร้อยลูกปัดค่ะ ที่ 2 มุมบทบาทสมมุติ สื่ออุปกรณ์ที่จัดในมุมนี้ได้แก่เครื่องครัวของจริง มีหม้อนึ่งข้าว กระทะ ตะหลิว เครื่องปั่นน้ำผลไม้ ของจำลอง ไข่ปลอม ผักผลไม้ปลอม และมีตุ๊กตาเด็กเล็กนอนในเปลให้เด็กเล่นค่ะ มุมที่ 3 มุมบล็อก บล็อกมีสื่ออุปกรณ์ได้แก่ บล็อกไม้ บล็อกรูปทรงต่างๆ บล็อกพลาสติก ชุดส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์จินตนาการของเด็กค่ะ มุมที่ 4 มุมวิทยาศาสตร์ มีสื่ออุปกรณ์ดังนี้ เครื่องชั่ง แว่นขยาย ถ้วยตวงต่างๆ และมีทอร์นาโดในขวด มีหินดินทราย มีทั้งสัตว์จำลอง ท้องทะเลจำลอง และตู้ปลาจำลองค่ะ ที่ 5 มุมหนังสือ เป็นการปลูกฝังนิสัยรักการอ่านสำหรับเด็ก มีหนังสือนิทานประกอบภาพทั้งเล่มเล็กและเล่มใหญ่ และหนังสือนิทานป๊อปอัพ หมวกหน้ารูปสัตว์ต่างๆ หุ่นขยับปาก และหุ่นนิ้วมือที่มีตัวละครในนิทาน เพื่อใช้ในการประกอบการเล่านิทาน ให้เด็กตื่นเต้น และสนุกกับการฟังนิทานค่ะ ที่ 6 มุมเกมการศึกษา เป็นเกมที่คุณครูผลิตตามแผนการจัดประสบการณ์ ได้แก่ เกมจับคู่ภาพ เกมภาพตัดต่อ เกมโดมิโน เกมเรียงลำดับ และเกม coding ค่ะ การจัดมุมประสบการณ์ในชั้นเรียนอนุบาล 3
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอริสัยทวงศ์ครูประจำชั้นอนุบาล 3 โรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่ วันนี้จะเชิญคณะกรรมการเข้ามาชมบรรยากาศชั้นอนุบาล 3 นะคะ ซึ่งชั้นอนุบาล 3 ได้จัดมุมประสบการณ์ไว้ทั้งหมด 6 มุมค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ มุมที่ 1 มุมบล็อก ในส่วนมุมบล็อกจะประกอบไปด้วยตัวต่อพลาสติก ตัวหนีบ บล็อกไม้หลากสี ตัวร้อย และก็ของเล่นต่างๆ ที่ช่วยเสริมสร้างพัฒนาการของเด็กค่ะ มุมที่ 2 มุมหนังสือ จะประกอบไปด้วยหนังสือนิทานต่างๆ และมีหุ่นมือ มีหมวกสัตว์ไว้ให้น้องๆได้เล่านิทานค่ะ มุมที่ 3 มุมศิลปะ มุมนี้ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อให้เด็กๆได้สร้างสรรค์ผลงานนะคะ และก็มีสีเทียน สีไม้ มีกระดาษฝึกวาด ฝึกเขียนด้วยนะคะ มุมที่ 4 มุมวิทยาศาสตร์ มุมวิทยาศาสตร์ก็ประกอบไปด้วยทอร์นาโด และก็มีหินดินทรายไว้ให้น้องๆได้สังเกต และก็มีตาชั่งไว้ให้เด็กๆได้ตวงได้เล่นค่ะ มุมที่ 5 มุมบทบาทสมมุติ จะมีสื่อจำลอง มีตุ๊กตาจำลอง มีผลไม้จำลอง เพื่อนำมาให้เด็กๆได้เล่นเสริมสร้างจินตนาการค่ะ มุมที่ 6 มุมสุดท้ายคือมุมเกมการศึกษานะคะ ก็จะมีเกมไว้ให้เด็กๆได้เล่นได้สังเกต คิดและแก้ปัญหา และก็มีเกมจับคู่ แล้วก็มีเกมที่ครูนี่ได้สร้างขึ้นเองเพื่อให้เด็กๆได้ฝึกเล่นค่ะ
การจัดกิจกรรมตามแนวคิดไฮสโคปค่ะ
คุณครูได้จัดกิจกรรมตามแผนการจัดประสบการณ์ในกิจกรรมสร้างสรรค์และเสรีค่ะ โดยใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงในการจัดกิจกรรมนี้นะคะ โดยคุณครูจะมีการจัดทำแผน ตาราง การวางแผน Plan Do Review นะคะขึ้นมา โดยจัดทำเป็นกระดานแม่เหล็กเพื่อให้ความคงทนและสะดวกต่อการใช้งานค่ะ คุณครูก็จะมีการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ และกิจกรรมเสรีสร้างสรรค์นี้คุณครูจะระบุไว้ 3 กิจกรรมนะคะในแต่ละวันก็จะมีการปรับเปลี่ยนทุกวันนะคะ แล้วก็มีมุมจะมีมุมอยู่ 6 มุมประสบการณ์ โดยรูปภาพที่ดิฉันได้เอามาใช้คือจะเป็นภาพที่อยู่ในห้องเรียนนะคะ เพื่อให้เด็กได้ จดจำได้ง่ายนะคะ ในการที่จะลงไปเล่นตามมุม คุณครูจะขอยกตัวอย่างนะคะ ของน้อง EQ น้อง EQ จะมีสัญลักษณ์ของน้องอยู่ 3 หมายเลขคือหมายเลข 1 หมายเลข 2 แล้วก็หมายเลข 3 ค่ะ น้อง EQ ก็จะทำการวางแผนในการเล่นโดยการเอาหมายเลข 1 นะคะ มาเลือกกิจกรรมสร้างสรรค์ก็จะมีสีเทียน การร้อย ปั้นดินน้ำมัน น้อง EQ ก็มาเลือกปั้นดินน้ำมันค่ะ กิจกรรมที่ 1 ต่อไปกิจกรรมที่ 2 น้อง EQ ก็จะเลือกวางแผนในการเล่นโดยเล่นมุมเสรีคือมุมวิทยาศาสตร์ น้อง EQ เลือกมุมวิทยาศาสตร์ค่ะ ต่อไปกิจกรรมที่ 3 น้อง EQ ก็เลือกเล่นมุมบทบาทสมมุติค่ะ ครบ 3 กิจกรรมแล้วคุณครูก็ได้มีการบันทึกลงใน แบบบันทึกกิจกรรมการวางแผนตามแนวคิดของไฮสโคป คุณครูก็จะมีการบันทึก ของเด็กแต่ละคน กิจกรรมที่ 1 อะไรที่ 2 ที่ 3 คุณครูก็จะจดบันทึกลงในสมุดบันทึกค่ะ พอวางแผนเสร็จแล้ว น้อง EQ ก็ทำในขั้นดูนะคะ น้องก็จะไปเล่นตามมุมที่น้องได้วางแผนไว้ โดยกิจกรรมที่ 1 การปั้นดินน้ำมัน น้องก็จะไปปั้นดินน้ำมันในมุมนั้นนะคะ พอปั้นเสร็จแล้วน้อง EQ ก็เอาผลงานมาส่งคุณครู แล้วก็มาเล่าผลงานให้คุณครูฟังค่ะ แล้วน้องก็มาเก็บสัญลักษณ์หมายเลข1ไว้ค่ะ ต่อไป น้องก็เข้าไปเล่นตามมุมประสบการณ์หมายเลข2ค่ะ มุมวิทยาศาสตร์ น้องก็จะเข้าไปเล่นในมุมวิทยาศาสตร์นะคะ พอน้องเล่นมุมวิทยาศาสตร์เสร็จแล้วน้องก็จะมาเก็บสัญลักษณ์ของตัวเองไว้ค่ะ ค่ะ น้องก็เข้าเล่นในมุมที่ 3 ที่น้องวางแผนไว้นะคะ โดยเป็นมุมบทบาทสมมุติ ระหว่างที่เด็กไปเล่น คุณครูก็ไปสังเกตพฤติกรรมการเล่นของเด็ก แล้วก็ไปพูดคุยกับเด็กค่ะ พอน้องเล่นเสร็จน้องก็มาเก็บสัญลักษณ์ของตัวเองค่ะ ใส่กล่องให้เรียบร้อยเลยค่ะ พอครบทั้ง 3 กิจกรรมแล้วนะคะ ครบทุกคนคุณครูก็จะให้มานั่งเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็ให้น้องอีคิวนะคะ ออกมาเล่าว่าน้องได้เล่นกิจกรรมอะไรบ้าง แล้วน้องเล่นอะไรบ้าง แล้วสิ่งที่หนูเล่นมันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นไหม หนูแก้ปัญหายังไงนะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆได้เล่าให้เพื่อนแล้วก็ให้คุณครูฟังนะคะค่ะ
การจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลในช่วงการแพร่ระบาดไวรัสโควิด-19 ทางโรงเรียนบ้านโคกกลางในระดับชั้นอนุบาลได้จัดรูปแบบการเรียนการสอนแบบ On Hand และ On Demand โดยครูผู้สอนได้จัดเตรียมใบงานตามแผนประสบการณ์และความรู้เพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาไว้ให้เด็กๆได้นำไปทำค่ะ 2. จากนั้นครูจะอัดคลิปวิดีโอการสอนตามหน่วยลงทางไลน์เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้ตลอดเวลา 3. ครูติดตามการเข้าเรียนเด็กโดยการให้นักเรียนส่งผลงานส่งภาพลงในทางไลน์ค่ะ 5. ครูผู้ตรวจงานให้กำลังใจเด็กและผู้ปกครองทุกครั้งที่เด็กส่งงาน ทางโรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะ